เรามีโจทย์จากเจ้านายมานะว่าแบบไปช่วยทำ Power บี ไอ Report มาให้หน่อยพี่จะประชุมในอีก สิบ นาทีแล้วนะครับผมทำยังไงดี สมมติว่าเจ้านายเราเนาะเดินมาบอกว่า เอ้ย ช่วยทำ Power บี ไอ Report จาก Excel นี้ให้หน่อยด่วนๆจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะจ๊ะ อีก สิบ นาทีพี่จะประชุมแล้ว จะบ้าเหรอใครมันจะไปทำทันนะครับ จะบอกว่าจริงๆ มีโซลูชันหนึ่งที่มาแนะนำนะครับ ผมว่าทำทันแน่นอนเนาะได้ดับง่ายๆเลยนะครับ เริ่มมาเนาะเราก็ไป Google นะครับผม search ว่า Power BI แค่นี้เลยก็ได้ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเข้าสู่หน้า Power BI Service นะครับผม Workspace เราจะมีตัวที่ชื่อ My Workspace ตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไปเลย อ่า นี่นะครับผมเราสามารถสร้าง Report บน free license ได้แล้วนะครับผม เริ่มมาเราก็สร้าง Data Set เลยครับ นี่นะครับผม เอาจากอันไหนล่ะ Excel ครับ นี่ไง Excel ที่เจ้านายบอกเมื่อกี้นะครับผม เราก็นำทางไปสู่ตัวตะกี้นะครับผม Financial ของผมอยู่ไหนนะ นี่ Financial Data นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เราได้แล้วครับ Detail of Financial Data เป็น Data Set นะครับผม เราสร้าง Report เลยไหม แน่นอนครับ กดคลิกมาครับผม มันมีตัวนี้ครับ Auto Create นะครับผม ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้ เอ ไอ ในการช่วยสร้าง Report ให้เรานะครับผม มาดูสิครับ สร้างแล้วเป็นยังไงครับ Your report is ready แล้วนะครับผม เสร็จได้ไม่ต้องถึง สิบ นาทีนะ สาม นาทีก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ไงล่ะ โอ้โห ใช้ได้ทันทีเลยนะครับผมเนี่ยมี Quick Summary มาเลยนะครับผม อ่า มี sum of discount sum of sales sum of gross sale นะครับผม sum of unit sold ครับ